น้องเวรแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับช่องของ Tonnam Hulehulehey อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาตามติดชีวิตการฝึกงานของเราหนึ่งวันกันค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นวันแรกเลยที่เราได้ฝึกงานที่โรงพยาบาลนะคะ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าเขาจะให้เราทำอะไรบ้าง แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าจะสามารถถ่ายออกมาได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าถ่ายมาได้ไม่กี่เราอาจจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าได้ทำอะไรมาบ้างนะคะโอเค
To give you more of a cinched waist rather than building your obliques outward, because I notice a lot.
ถ่ายถ่ายลง YouTube
ค่ะ เสนอค่ะ เสนอโพพันธ์ค่ะ
ขอทราบความรู้สึกนะคะ
ก็
ขอทราบความรู้สึกตอนนี้นะคะ
ไม่มีความรู้สึกแล้ว
ตอนนี้เย็นชาไปหมด มันกล้องมันกล้อง เอ ทู แอดโรงพยาบาลครับ นี่นะคะพี่เอิญซื้อชาเขียวมาให้ พี่เอิญกินอะไร
ชำนา
มีแรงกันแล้วค่ะ ลงเวรแล้วค่ะทุกคน เย้ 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 ฝึกวันที่สามเสร็จแล้วค่ะ
โอ้
เย้ สภาพเราวันนี้ สุดยอด เยี่ยมเลยสอบถามความรู้สึกฝึกมาสามวันแล้วเป็นไงบ้างคะ
สุดยอด
ไม่รู้ <laughs> ก็ดีมั้ง ดีมั้ง
ก็ดีมั้ง
สนุกมั้ง ไม่เหนื่อยเลยมั้ง วันที่สี่ ที่ โต๊ะเขียนโต๊ะเหมือนก๊อบแก๊บเลย วันนี้นะคะ เรามาทำงานที่ห้องส่งเสริมสุขภาพ แล้วก็น่าจะอยู่ถึงวันพรุ่งนี้ด้วยเลย ก็ฝึกที่นี่วันนี้ฝึกวัน เออเรียกว่าวันอะไรนะ ก่อนวันสุดท้าย
วันรองสุด
เออวันรองสุดท้ายนะคะ เยี่ยมวันนี้ไม่หนักมากทำงานชิวๆ ก็พวกเอกสารอะไรอย่างนี้ ใบนงใบนัด มาเจอกันค่ะ Yeah.